สวัสดีครับพบกับรายการเรื่องลับมากไม่ลับเราไม่คุยนะครับวันนี้เราพูดคุยกันนะครับกับประเด็นการเมืองพร้อมแขกรับเชิญวันนี้เป็นนักร้อง เป็นหนึ่งในนักร้องที่ประสานเสียงกันไปร้องในขณะที่ยุครัฐบาลเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับนักร้องประสานเสียงกันเยอะมากนายกอุ๊งอิ๊งยังมีอีกหลายต่อหลายด่านนะครับแล้วเมื่อวานนี้แถลงนโยบายในสภาวันแรกครับวันนี้เรามาเช็คบิลกันหน่อยสิครับว่าประเด็นเรื่องของการครอบงำพรรคเพื่อไทยเห็นบอกว่าจะเป็นประเด็นที่จะทำให้รัฐบาลนี้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งนี่แหละอายุสั้น จริงหรือไม่อย่างไรวันนี้เราพูดคุยกันนะครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาและอดีตที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดินสวัสดีครับอาจารย์ณัฐพรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
อ่า เอาละฮะถามก่อนว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาอาจารย์คิดว่าจะเป็นตัวแปรอย่างไร
คือต้องอย่างนี้นะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ทีนี้การที่พรรคการเมืองใดก็ตามปล่อยให้บุคคลพรบพรรคการเมืองนะปล่อยให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองมาครอบงำ
ครับ
นี่การครอบงำเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของเป็นนามธรรม ซึ่งปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านได้วางหลักไว้แล้วว่า ข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏต่อสาธารณชน ถือเป็นข้อมูลข่าวสารที่ศาลรับฟังแล้วก็ศาลก็ตัดสินมาแล้วสองคดีคดีแรกเมื่อปีสี่เก้าต้องยุบพรรคเหมือนกันคดีที่สองเมื่อปีหกเจ็ด คดีของท่านนายกเศรษฐาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการครอบงำเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นหลักและประเด็นสำคัญแล้วผมเรียนได้เลยว่ามิใช่ยุบพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว พรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลโดนหมดครับ
ฮะหกพรรคที่วันนั้นเขาเข้าไปประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้าน่ะเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับและปรากฏว่าเรื่องนี้บังเอิญเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีภาพถ่าย แล้วล่าสุดผมเรียนได้ว่ามีเทปบันทึกเสียง ในวันที่ประชุม แล้ววันนั้นน่ะปัญหาสำคัญคือ บ้านหลังนั้นไม่ใช่ที่ทำการพรรคเพื่อไทย
อ่า
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือในวันนั้นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไม่อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปแอบอ้างว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเรียกมาก็ไม่ได้แล้วสื่อมวลชนทุกฉบับทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยก็ยืนยันเป็นหลักฐานแน่นอนว่าทักษิณโทรเรียกมาแล้วก็ตั้งชัยเกษม
ค่ะ
คือพยานหลักฐานผมเรียนได้ว่า ทั้งปรากฏต่อสื่อมวลชนและพยานหลักฐานที่ปรากฏเป็นเป็นคลิปเสียงเป็นอะไรต่างๆเนี่ย มันได้รับการตรวจสอบได้รับการพิจารณาแล้วว่าเป็นคลิปเสียงที่ออกจากจริงไม่ใช่ของ
ค่ะ
ไม่จาก เอ ไอ และมีภาพถ่ายของคน
อืม ครับ
แม้กระทั่งภาพถ่ายจากสถานีวิทยุต่างๆสื่อมวลชนต่างๆมันก็ปรากฏชัด
ค่ะ งั้นสรุปก็คือข้อที่หนึ่ง
อาจารย์
ครับ
การที่พวกเขาเข้าไปน่าจะเป็นคุณทักษิณเรียกเข้าไป
ครับ
ข้อที่สอง ในการประชุมวันนั้น
ครับ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่อยู่
ถูกต้องครับ
รองหัวหน้าพรรคและเลขาธิการก็ไม่ปรากฏในข่าว
ถูกต้องครับ
ดังนั้นอันที่สามสันนิษฐานได้ว่าคุณทักษิณนั่งหัวโต๊ะ
มีมีภาพถ่ายครับ
อ่ามีภาพถ่ายด้วยอ่ะ
อืม
มีมีปรากฏเป็นคลิปเสียงมีภาพถ่าย
และอันที่สี่ก็คือการที่มีหยิบชื่อคุณชัยเกษมขึ้นมา
ครับ
น่าจะเป็นการหยิบชื่อโดยคนที่นั่งหัวโต๊ะ
ถูกต้องครับ
อ่ะเพราะฉะนั้น
ความผิดสำเร็จแล้ว
ความผิดสำเร็จแล้ว โอกาสยุบพรรคมีมากน้อยแค่ไหนกันเนี่ย
คือคือตามหลักแล้วเนี่ยคดีคุณทักษิณเนี่ย ผู้ร้องเนี่ย ต้องบอกว่าผู้ร้องฉลาดมาก แทนที่จะเอาเรื่องสาระอื่นๆมาเขียนเนี่ยเขาเอาประเด็นนี้เป็นเป็นประเด็นหลักแล้วก็เอาผู้เอาคำร้องอื่นมาประกอบเอาพยานหลักฐานอื่นประกอบเช่นพยานหลักฐานตั้งแต่มีคำสั่งว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นล่าสุดเนี่ยที่พูดถึงพลเอกประวิตรเรื่องบ้านลอยป่าลอยต่ออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเห็นได้ชัดว่าแล้วเรื่องแม้แม้กระทั่ง จะไม่ให้ลูกผมเป็นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อ่าฮะ
มันปรากฏชัดในสังคมทีนี้พอปรากฏชัดในสังคมเนี่ยสื่อทั้งหลายแหล่มันก็ออกมาหมดแล้วแล้วก็คนทุกคนก็บอกว่า คือตอนนี้คำว่า ครอบงำกับครอบครองเนี่ย
ครอบครอง
มันมันกลายเป็นคำที่
เอามาเล่นกันแล้วนะ
เอาอะไรกันนั้นเพราะฉะนั้นมันก็ผูกมัดทักษิณแล้วก็สิ่งที่ปรากฏว่าอีกสำคัญที่สุดคือทักษิณเนี่ยในฐานะที่ตัวเองเนี่ยยังเป็นนักโทษอยู่เป็นผู้ต้องโทษอยู่นะฮะแล้วเอาไปเอาไปปราศัยที่พรรคที่ปราศัยทั้งอย่างเนี่ยไปออกรายการก็ก็เดียวกันก็มาจากทักษิณทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันพยานหลักฐานมันค่อนข้างจะชัดผมเรียนได้เลยว่าเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
ทางผู้ร้องเนี่ย เขามีพยานหลักฐานประจักษ์พยานนะแล้วหลายฝ่ายร่วมมือกัน
ค่ะ
พอหลายฝ่ายร่วมมือกันเนี่ยมันก็ทำให้พยานหลักฐานมันแน่นหนาแล้วเมื่อหลักฐานแน่นหนาแล้วเนี่ยโดยหลักศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพอท่านมี ปรากฏเอกสารเพราะตอนนี้ตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านวางหลักไว้สองสองอันที่ว่าเนี่ยนะว่าข่าวที่ปรากฏต่อสาธารณชนทั่วไปถือว่ารับฟังเป็นพยานหลักฐานได้
ได้โอ้
ฮะ งั้นข่าวที่เราเจอก็คือคุณทักษิณเข้าไปที่ห้องประชุม
ถูกต้อง
ที่พรรค
ใช่
คุณทักษิณคุยกับพรรคร่วมที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับผม
คุณทักษิณเคยให้สัมภาษณ์
ครับ
ว่ายังไม่พร้อมจะให้แพทองธารเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
แล้วก็คุณทักษิณ มีการพูดว่าเป็นคุณพูดว่าคณะรัฐมนตรีรอบนี้จะไม่มีวงสุวรรณ
ครับ
และในขณะเดียวกัน คุณทักษิณเองก็เป็นคนที่ แสดงปาฐกถาหลายๆเรื่องที่สอดคล้องกับนโยบาย
ครับ
ที่พูดกันไปเมื่อวาน
อืม
ครับแม้กระทั่งบอกว่าต่อไปนี้ครม.ชุดนี้จะไม่มีคนเรื่องจริยธรรม
ครับ
เรื่องคุณธรรมนัสนี่ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันสอดรับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อมันมีอีกประโยคหนึ่งนี่ว่าระหว่างฝ่ายของพลเอกประวิตรกับฝ่ายของคุณธรรมนัสมาจะเอาฝ่ายไหนคุณรู้สึกเขาแสดงความคิดเห็นตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เห็นแล้วว่า ไม่มีวงสุวรรณจริงๆ
ครับ
และขณะเดียวกันระหว่างรายชื่อรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐสองรายชื่อนั้น
ครับ
เป็นรายชื่อที่ฝั่งของคุณธรรมนัสเสนอมา
ครับผม
แต่เขาก็เรียกบาลีเก่งนะเขาไม่เอาคนพลังประชารัฐมาเลยนะเขาเอาคุณนฤมลมานะ
ครับ
เขาเอาพ่อของลูกมานะเขาเอาน้องเขาซึ่งไม่ใช่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมานะ
ครับครับ
อันนี้เขาเรียกบาลีสำเร็จไหมคะเนี่ย
อันนี้มันอันนี้เป็นเรื่องอะไรนะเรื่องบาลี มัน <laughs> ก็สำเร็จแล้ว
อืม
แล้วคิดว่าจะโต้แย้งไม่ได้เหรอครับ
จริงๆคือโต้แย้งอะโต้แย้งได้ยกตัวอย่างเนี่ยสมัยคุณเศรษฐาเนี่ยนะก็มีคนมาถามผมว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยเป็นมือหนึ่งของประเทศนะเรื่องกฎหมายนะผมบอกว่าเรื่องเรื่องพวกนี้
ครับ
ศาลเขาไม่รับฟัง คำโต้แย้งแต่เขารับฟังว่าข้อเท็จจริงพยานหลักฐานที่ปรากฏต่อสังคมเนี่ย มันมีข้อเท็จจริงอะไรและสังคมเชื่อว่าอย่างไรผมเรียนได้เลยว่าไปถามคนร้อยคนพันคนแสนคนล้านคนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าคุณทักษิณครอบงำ
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยไอ้คำว่าเชื่อว่าครอบงำเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมเมื่อสังสื่อมวลชนทุกแขนงอ่ะไม่มีสื่อมวลชนไหนบอกว่าคุณทักษิณโทรเรียกไม่มีใครบอกว่าพรรคเพื่อไทยโทรเรียก
ม ใช่
คือ
ครับ
ถ้าถามประชาชนร้อยคนคงได้เก้าสิบเก้าคน
ใช่
นะครับที่ตอบว่าครอบงำแน่ๆ
ใช่
แต่ถ้าถามสื่อมวลชนไม่แน่นะคะ
ก็
ว่าสื่อมวลชนฝ่ายเขามีนะ
ก็นี่ก็นี่ไงที่ปัญหาแต่ว่าตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันสายไปแล้ว
อืม
เพราะความผิดมันสำเร็จแล้วเพราะสื่อมวลชนทุกทุกแขนงคุณจะไปกล้ากลับได้ไงวะคุณก็บอกทักษิณโทรเรียกหัวหน้าพรรคมามาคุมที่บ้านและประเด็นใหญ่คือบ้านจันทร์ส่องหล้ามันเป็นบ้านพักของทักษิณ
อ่า
ครับ
ที่
ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยและที่บ้านพักทักษิณที่ ส่งไปให้กรมราชทัณฑ์ว่าเป็นที่พักอาศัยของผู้รับการรับการ
พักโทษ
รับพักโทษมันนั้นเป็นไปไม่ได้เลยยังคือคดีเนี่ยนะครับผมเรียนเรียนอย่างนี้ว่าผมว่าพยานหลักฐานแน่นหนาที่สุดแล้วและอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าขณะนี้อยู่ในกระบวนการของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินการคือกกต.ซึ่งผมก็มั่นใจว่ากกต.คงไม่กล้าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องร้อนพอสมควร
เรื่องเดียวกันเนี่ยเรื่องครอบงำครอบครองเนี่ย
ครับ
มีคำร้องมากกว่าหนึ่งคนไหม
มีครับมีมากกว่า
แสดงว่าเห็นพ้องต้องกัน
ถูกต้องกันและที่พอคำร้องเนี่ยผมเรียนได้เลยว่าคำร้องแต่ละคำร้องเนี่ยมันก็จะมีแต่ละประเด็นและแต่ประเด็นเนี่ยศาลก็จะมารวมกันยกตัวอย่างคดีของคุณที่ร้องล่าสุดเรื่องยุบพรรคเนี่ยก็คำร้องส่วนผมเนี่ยมารวมกับคำร้องของวีรยุทธ์
อืม
เพราะฉะนั้น
คือของหมอวรงค์ใช่ไหมคะอันล่าสุด
ใช่ครับใช่ใช่เพราะฉะนั้นคดีพวกนี้มันยิ่งบอกว่าลงเนี่ยผมก็ว่าคำร้องหมอลงเป็นการเขียนคำร้องที่ ชัดเจนพอสมควร
โอ้โหพี่อ่านแล้วมีรายละเอียดชัดเจนมากประเด็นข้อหนึ่งประเด็นข้อสองประเด็นข้อสาม
ใช่ ใช่อันเนี้ย ใช่ ใช่ใช่
คือพูดง่ายๆเราไม่ใช่ศาลนะแต่อ่านแล้วรู้สึกเถียงไม่ออกอ่ะ
คือคืออย่างนี้ฮะเขาเรียกข้อมูลเชิงประจักษ์
อืม
คำว่าข้อมูลเชิงประจักษ์เนี่ยมันหาอะไรหักล้างลำบากยกตัวอย่างคดีตรงนี้ต้องยกตัวอย่างคุณพิชิตเนี่ยเป็นเป็นเคสเป็นเคสที่ตัวอย่างที่ดีที่สุด
ค่ะ
คุณพิชิตเนี่ยถึงแม้ว่าทางทางคนต่อสู้จะบอกว่าหนึ่งนายกไม่รู้จักไม่ไม่จบกฎหมายไม่จบรัฐศาสตร์ไม่จบบริหาร แต่เขาบอกว่าเรื่องข้อมูลเชิงประจักษ์เนี่ยพฤติกรรมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความรู้กฎหมาย
อ
มันก็เป็นข้อืมูลอย่างเงี้ย
ม
คือความรู้ว่าคุณพิชิตเคยติดคุกก็พอแล้วมั้ง
ใช่
อ่าอ่าเอาล่ะในในเมื่อเป็นแบบนี้มี
ใช่ ใช่ใช่
case study ใหญ่เนี่ยจอเป็นตัวอย่างอยู่
ครับ ครับ
และทีนี้คำถามต่อมาเดี๋ยวเราคุยกันช่วงหน้าท่านผู้ชมครับน่าสนใจเนี่ยถ้ากกตนะรับเรื่องนี้เอาไว้ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อรัฐบาลนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าจะอายุสั้นจริงไหมกับประเด็นเรื่องครอบงำนี่แหละแล้วจะโต้แย้งไม่ได้จริงหรือไม่อย่างไรและยังมีประเด็นอื่นๆอีกนะฮะที่น่าสนใจพักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าไขความลับกับอาจารย์ณัฐพรกันต่อครับ กลับมาช่วงที่สองของเรื่องลับมากครับไขความลับกันต่อกับหนึ่งในนักร้องครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจารย์ณัฐพรจะบอกหรือเปล่าว่า วันนี้เนี่ยที่อาจารย์มาออกรายการเราอาจารย์ได้ร้องในประเด็นไหน ไปบ้างหรือเปล่าเป็นส่วนหนึ่งของนักร้องประเด็นไหน
เอ่อผมไม่พูดดีกว่าครับ
ดูสิไม่บอกนะ
ต๊อบ
บอกไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เวลาเขาร้องเพลงประสานเสียงนี่ต๊อบจับไม่ได้นะว่าใครเป็นคนร้อง
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
คนนี้เบสคนนี้เทเนอร์คนนี้โซปราโนไม่เคยรู้อะ
แต่ แต่การันตีเอาเป็นว่ามีข้อมูลครบถ้วน
ผมผมยืนยันว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับที่ผมที่ผมยืนยันอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า
โห
หนึ่ง คำร้องแต่ละคำร้องเนี่ยมันมีประเด็นทุกประเด็นและปรากฏว่าคำร้องแต่ละคำร้องเนี่ยมีการศึกษา มาอย่างดีมีการศึกษาทั้งข้อกฎหมายข้อเท็จจริงแล้วก็การเขียนคำร้องจะไม่จะไม่ไม่ฟุ่มเฟือย
อืม
เยินเยอะและการเขียนคำร้องจะเอาประเด็นหลักยกตัว
เชิงประจักษ์
เชิงประจักษ์ยกตัวอย่างได้เลยว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นคนเขียนคำร้องทั่วๆไปก็จะเขียนว่าเมื่อปีนั้นทักษิณเป็นอย่างนี้แต่ที่นี้ไม่ใช่นะเขาเอาประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไว้เอามาเอาไปเป็นหลักในการ
อาจารย์ อ่าครับ อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
จำได้ว่าเขาร้องบอกว่าสิ่งที่ศาลวินิจฉัยคุณเศรษฐาเนี่ย
เศรษฐา
ครับ
สามารถเอามาใช้ในการนี้ได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เอ๊ะแผลเหล่านี้ที่นักร้องเขาหยิบยกตรงนู้นมาตรงนี้มาเนี่ยมาจากคนในบ้านป่าไหม
หลายส่วนครับหลายส่วน
ไม่ได้มาแค่จากคนในบ้านป่าแต่แปลว่าบ้านป่าก็มาด้วย
ทั้งบ้านป่าด้วยอะไรด้วย บ้านป่าตอนนี้บ้านป่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้โห
เขามีหลักฐานใช่ไหม
ตอนนี้ มีหลักฐานด้วย
อ้าวแน่
เอาล่ะเมื่อเป็นแบบนี้เจ้าตัวบอกว่าจะอยู่ให้ครบ สามปี
ครับ
ไม่อยากมีคดีความแต่ไอเรื่องเหล่านี้เมื่อเป็นระเบิดเวลาแล้วนายกอุ๊งอิ๊งของเราจะเป็นยังไง
ผมเรียนเรียนเรียนเคยเรียนกับสื่อมวลชนไปครั้งหนึ่งว่า รัฐบาลนี้อยู่ไม่เกินสามเดือน
อาจารย์ณัฐพรให้สามเดือนเอง
สั้นขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
เหรอ
ครับแล้วอย่างหนึ่ง เขามีสองวิธีนะวิธีวิธีแรกคือถูกศาลสั่งวิธีที่สองคือยุบสภา
ครับ
ยุบไปเลย
แต่ผมผมมั่นใจว่ายุบสภาแน่นอน
โอ้อาจารย์เพิ่งจะแถลงนโยบายกันเมื่อวานนี้เองนะแล้วนโยบายที่มาเนี่ยพฤติกรรมชัดเจนแล้วว่าสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่คุณทักษิณเคยพูดใช่ไม่ใช่
เออ เออ อาทีนี้ต้องถามคำถามนี้น่าสนใจ
อ่า
คือเขาอาจถ้าเกิดเขาอยู่นานเขาอาจจะโดนศาลตัดสิน
ครับ
มีวิเคราะห์วินิจฉัยออกมา
ครับ
ซึ่งผลก็อาจจะกลายเป็นว่าไม่สามารถเข้าสู่การเมืองได้ห้าปีสิบปีหรือตลอดชีวิต
ถูกต้องครับ
กับถ้าเขาเนี่ย
ยุบ
ชิงยุบสภาไปก่อน
ครับ
ตกลงเขายังจะถูกวินิจฉัยอยู่ไหม
ถูกครับถูกเรื่องการยุบพรรคครับครอบงำพรรคครับผม
อ้าวเหรอ นึกว่าจบไปเหมือนกับที่คุณพิชิตลาออก
ไม่ ไม่ฮะมันนี่เป็นเรื่องยุบพรรคนี่เป็นเรื่องพรบพรรคการเมือง
อ๋อเพราะตอนคุณพิชิตเนี่ยจำได้ว่าพอลาออกปั๊บศาลเขาไม่วินิจฉัยเลยนะอ่า
นั่นเฉพาะเฉพาะตัวครับเฉพาะตัว
แต่อันนี้สมมติถ้าเกิดเขายุบสภาไปแล้วไอ้สิ่งที่นักร้องทั้งหลายร้องไว้
ครับ
ไม่จบใช่ไหมคะ
ไม่จบครับ
ต่อนะ
ตัวพรรคการเมืองนะฮะ
อ่าโอเค
โอ้ไปถึงพรรคการเมืองเลยฮะแปลว่าเพื่อไทยนี่เสี่ยงถูกยุบ
ใช่ครับ ผมว่าหกพรรคเนี่ยไม่รอด
ทั้งหกพรรคเลยกำลังจะถามว่ายุบหมดไหม
ครับ ไม่รอด
ปรากฏว่าทั้งหกพรรค
มันมีมันมีผู้ครอบงำและผู้ถูกครอบงำ
ถูกต้อง
โอ้
และอย่างอีกอย่างท่านอย่าลืมนะว่า
อ้าว
คดีเนี้ยมันโยงกับคดี <coughs> คุณพิชิต เพราะตอนที่คุณทุนเศรษฐาไปบ้านเนี่ยศาลเขาในพยานในศาลนะฮะ
เออเออ
พยานในศาลเนี่ย ไปหาทักษิณแต่ศาลเขาไม่ได้บอกไปหาทักษิณ
ครับ
อืม
แต่พยานหาทักษิณทักษิณมันสามครั้งแล้วทักษิณสั่งนี้แล้วพิชิตเอาพิชิตเข้ามา
ใช่เขาบอกเจอคุณทักษิณสามครั้ง
เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้มันมาโยงกับโยงกับปัจจุบันนี้อย่าลืม
แล้วก็เอาตรงนี้สรุปเลย
อ่า
ว่าความผิดเนี่ยมันโยงมันพัวพันกันมาจากคดีเนี้ยมาจนมาถึงวันที่สิบสี่วันที่สี่คือไฮไลท์ของของเรื่องอีกทีหนึ่ง
ครับ
อือฮึ
พอไฮไลท์เรื่องมาเนี่ยมันก็มาประเด็นจบประเด็นตรงที่ว่าแล้วก็มันมีประเด็นปลีกย่อยที่ว่าทักษิณพูดอะไรมันเป็นตามที่ทักษิณพูดทุกอย่าง
ซึ่งอยู่ในสื่อมวลชนหมดแล้วหลักฐานก็มีหมดแล้ว
ครับ
โอ้โห
แต่ทีนี้มันมีการเล่นคำอะ ว่าครอบครองกับครอบงำเขาบอกว่าโอเคเขาไม่ได้ครอบงำนะแต่เขาเป็นพ่อของลูกเขาก็เลยครอบครองลูกตกลงการเล่นคำอันนี้มันจะส่งผลกับทางด้านกฎหมายยังไงไหมคะ
ไม่ครับเพราะกฎหมายเนี่ยคำว่าครอบงำก็คือไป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 เป็นผู้มีอิทธิพลต่อการพรรค
ทำให้เขาเสียเสรีภาพ
ทำให้เสียเซนถึงบางคำครอบครองเนี่ยมันเป็นคนทางประมวลกฎหมายแพ่งเรื่องครอบครัวมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
เป็นเจ้าของอะนะ
เป็นเจ้าของไอ้ส่วนนี้มันจะไม่มีทางที่จะไปแก้ไขได้เพราะว่า อย่าลืมว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเราเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาเรียกรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
อืม
เขาไม่ต้องการให้บุคคลที่มลทินบุคคลที่มีความพฤติเสื่อมเสียเนี่ยเข้ามาเป็น
เกี่ยวเกี่ยวข้องบริหารประเทศ
บริหารเกี่ยวข้องเขาจึงเขียนรัฐธรรมนูญไว้รัดกุมขนาดนี้แล้วพรบพรรคการเมืองเรื่องเรื่องการครอบงำเนี่ยมันชัด
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า ลำบากครับผมผมเรียนได้เลยในฐานะที่เราเราถ้าเปิดเป็นฝั่งคุณทักษิณจะแก้คดีนี่นะไอ้คนพูดอะพูดได้แต่ว่าวิธีแก้จะแก้ยังไงเพราะข่าวมันปรากฏตามสื่อมวลชนมันพยานหลักฐานที่มันชัดเจนนะ
ตอนที่ตัวเขาเองก็ดีสื่อข้างกับเขานักวิชาการข้างเขา มักจะพูดว่าก็เขาเป็นพ่อลูกกันน่ะจะไม่ให้แนะนำกันเลยเหรอ มันก็ต้องคุยกันบ้างเพราะถ้าเกิดว่าคุยกับพ่อไม่ได้ก็ในโลกนี้คงไม่ต้องคุยกับใครแล้วเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
คือพรรคการเมืองพรรคการเมืองเนี่ยเขาไม่ได้บอกระบบระบบเครือญาติ
ได้ไหมฮะ ครับ
พรรคการเมืองเขาห้ามระบบเครือญาติอยู่แล้วอย่าง
อ่า
สาสามีเป็นเป็นสสเป็นอดีตเขาห้ามอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ย
อ่าไม่ให้เป็นสวอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการคุยคุยได้แต่ไม่ให้คุยผ่านสื่อและการกระทำพฤติกรรมการคือคนเราเนี่ยนะครับอาจารย์มันอยู่ที่พฤติการการกระทำมากกว่ามันไม่อยู่ที่ที่แอบคุยกันถ้าแอบคุยกันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
แต่นี่ออกสื่อชัดเจนนี่นา
ก็ออกสื่อชัดเจนและโดยคือผมเรียนได้ว่าเอาผมถามว่า
เออ
วันวันที่พอศาลมีคำสั่งยุบวันที่สิบสี่ทำไมบรรดาหัวหน้าพรรคผู้นำพรรคเนี่ยจึงจึงไปพบทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ไม่ออกมา อ๋อ
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะเพราะ ในวันนั้นน่ะคุณทักษิณยังอยู่ในฐานะนักโทษอยู่ยังยังไม่พ้นยังไม่พ้นกำหนด
ครับครับ
พักโทษนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตรงนี้ผมว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญและหลักฐานสำคัญเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็วางหลักไว้แล้วว่ากรณีแบบนี้ปรากฏสื่อมวลชนเนี่ยเป็นเป็นหลักฐานที่ศาลเขารับฟัง
คุณทักษิณก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาหลายปี
ครับ
นะคะ คุณทักษิณจะไม่รู้เลยเหรอหรือว่าขาดความระวังตัวในการจะพูดบอกว่ารอบนี้ไม่มีวงสุวรรณลูกเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีได้ไอ้สิ่งเหล่านี้หรือว่าจะเอาฝ่ายคุณธรรมนัสมากกว่าฝ่ายของพลเอกประวิตรคำพูดของคุณทักษิณเหล่านี้มันเป็นเชิงประจักษ์นะคะ
ใช่ครับ
ก็อยากจะถามว่าเฮ้ยเคยเป็นรัฐมนตรีนายกมาตั้งหลายปีอะ ตกลงไม่รู้หรือยังไงถึงได้กล้าพูดสิ่งเหล่านี้ออกมา
คือทักษิณเป็นคนโอหัง
อืม
ระบอบทักษิณนะฮะแล้วทักษิณเองเนี่ยแม้กระทั่งอาจารย์ไม่ต้องดูอะไรมาก ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าถูกถอดยศถูกปลดเครื่องราชทั้งหมด ตัวเองไม่มีสิทธิ์แต่งชุดขาว
อือหือ
จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมต้องผมต้องเรียนนะว่าที่ปรึกษาของกฎหมายของทักษิณเนี่ยอ่อน
อ่อนมากจริงๆ
อ่อนมากจริงๆเพราะตัวเองไม่มีสิทธิ์ยังไงติดแต่งไม่ได้เด็ดขาดนะชุดขาวเนี่ยเขาเขาเขียนมา
อืม แต่ทำไมถึงมีคนมาโต้แย้งว่าสามารถจะแต่งได้
ไม่ได้ไม่ไงก็ไม่ได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
คนที่ถูกปลดถูกถอดยศถูกอะไรเนี่ยและชุดขาวเนี่ยเป็นชุดปกติขาวเนี่ยมันเป็นชุดที่เขากำหนดไว้ในมีข้อบังคับอยู่แล้วเขากำหนดไว้แล้วห้ามถ้าถูกทุจริตติด
ครับ
ดูเหมือนถ้าเขาจะแต่งได้ต้องเป็นชุดขอเฝ้า
อ้าว
ขอเฝ้าใช่ใช่ขอเฝ้า
อ่าชุดขอเฝ้า
แล้วถ้าอย่างนี้เอาผิดได้ไหมครับเรื่องนี้
แต่งได้ ก็เนี่ยผิดนะฮะเนี่ยเขามีผมเลิกผมมีนักร้องอยู่แล้วครับ
มีคนร้องเรื่อง
มีนะ
มีนะครับมี
นี้อีกแล้ว
โอ้โหนี่แปลว่าร้องกันแบบสะสมสิเนี่ย
อยู่แล้ว คือคือคือบางครั้งนี่นะผมว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เขาคิดไม่ถึงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะติดคุกเพราะเรื่องแบบนี้
อืม
เอาเดี๋ยวนักร้องจะโดนหาว่าหยุ่มหยิมนะ
ก็มันคือบ้านเราเนี่ยมันปกครองด้วยกฎหมายอาจารย์
อ่า
อ่าฮะ
จริงๆนะผมผมเรียนเรื่องนักร้องอย่างหนึ่งนะผมว่านักร้องเนี่ยผมว่าดีนะครับทุกวันเนี่ยเพราะเราจะได้ให้พวกบริหารรัฐบาลต่างๆอยู่ในกรอบของกฎหมายเ
อ่า
อืม
พราะเราทำอะไรตามใจเนี่ยอาจารย์ลองคิดดูนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็ผมก็เขียนว่าเนี่ย รัฐมนตรีสืบสันดาน
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงอาจารย์พออีกคนหมดเอาลูกมาแล้วคุณไม่ตรวจจริงๆเรื่องนี้คุณยิ่งคุณคุณแพทองธารก็ผิดนะครับ
อ่า
อืมครับ
เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่าคุณต้องคัดเลือกรัฐมนตรี
อ่า คนที่เหมาะสม
ที่ ที่เหมาะสมมีความรู้ความเชี่ยวชาญไม่ใช่คัดเลือกจากพอพ่อไม่ได้ลูกมาเป็นพี่พี่ไม่เป็นลูกน้องเป็นอย่างเงี้ย ร้องไปก็โดนจริยธรรม
นี่มีอยู่คนหนึ่งพี่ไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันหัวหน้าพรรค
ครับ
เขาก็บอกว่า คือเขาขอบคุณ ที่คนที่มีความหวั่นไหวเรื่องจริยธรรมเสียสละ
ครับ
แล้วก็บอกมันเป็นสิทธิตามโควต้าของเขาเขาเลยเอาลูกมา จริงๆพี่ฟังพี่สะดุ้งนะทำไมมันกลายเป็นสิทธิตามโควต้ามันไม่ใช่ว่าโอเคคราวที่แล้วเราเลือกเขาเพราะเขามีความสามารถ
ครับ
แต่ตอนนี้เมื่อเขามาไม่ได้เราก็จะเลือกคนที่มีความสามารถถัดไป
ครับ
พี่อยากจะฟังอย่างนี้มากกว่านะไม่ใช่บอกว่ามันเป็นสิทธิตามโควต้าเมื่อตัวเขายินดีเสียสละเขาก็เลยใช้สิทธินี้ไปเอาลูกมาเฮ้ย หัวหน้าพรรคนะเนี่ยคนเป็นหัวหน้าพรรคทำไมพูดอย่างเงี้ย
เอาล่ะเดี๋ยวในเมื่อในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้มากสักครู่ดีไหมฮะท่านผู้ชมครับเพราะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะถามต่อกันว่าอ้าวแล้วประเด็นคลิป เสียงคล้ายๆลุงป้อมที่ออกมานี่จะเป็นแผลหนึ่งได้ไหมที่เหมือนเป็นเล่นนิติสงครามกันน่ะนะตกลงพอพออีกคนนึงไม่ได้อยู่เอาละฝั่งหนึ่งก็ปล่อยคลิปนี้ออกมาสรุปจะเป็น เอ ไอ หรือจะเป็นของจริงแล้วคนปล่อยคลิปต้องการอะไรกันแน่เดี๋ยวติดตามเรื่องดีมากครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของเรื่องลับมากครับไขความลับกันต่อคลิปเสียงคล้ายลุงป้อม หลุดออกมาว่อนเน็ตเลยท่านผู้ชมครับและครั้งนี้เนี่ยจะมีคลิปเสียงใคร ออกมาอีกไหมแล้วนี่จะเป็นการแก้แค้นหรือเปล่าอาจารย์ณัฐพร
คือคืออย่างนี้ฮะเรื่องคลิปเสียงเนี่ยที่เท่าที่ผมฟังฟังดูเนี่ย ผมว่าคนที่ปล่อยคลิปเสียงเนี่ยเขาเขาไม่รอบคอบจริงๆคลิปพวกนี้มันควรจะปล่อยกันในศาล เพราะถ้าปล่อยในสื่อมวลชนเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้อย่างมากก็แค่สื่อมวลชนก็ประจานวิจารณ์อะไรต่างๆแต่ถ้าปล่อยในศาลเนี่ยผมยืนยันว่าคลิปอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาปล่อยในศาลแน่นอน
อืม อืม
อ๋อเราจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ในสื่อมวลชนเหรอ
ไม่เพราะว่าปล่อยไปก็มีประโยชน์
เซอร์ไพรส์ในศาลเลยเหรอ
คือปล่อยไปปัจจุบันเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วสื่อมวลชนฝ่ายไหน
อ๋
อืมใช่
ถูกไหมฮะถ้าปล่อยไปก็มีประโยชน์อะไรเขาก็เขาก็เก็บไว้ปล่อยในศาลดีกว่าเพราะฉะนั้นการปล่อยคลิปเสียงเมื่อวานเนี่ยผมยืนยันได้เลยไม่มีผลอะไรเลย
อ อืมอืม
เพราะลุงลุงป้อมเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคลิปที่เรามีอยู่ในมือหรือคลิปที่เขาจะปล่อยที่ส่งศาลเนี่ย
ครับ
อันนี้แหละคือสำคัญพอตรงนั้นเอาส่งศาลเสร็จก็จะเห็นภาพเลยว่าอ๋อคลิปแบบมันเป็นแบบนี้เอง
คือคลิปวันที่สิบสี่
ครับผม
ใช่ไหมน่ากลัวกว่าคลิปที่ออกมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับผม คือคลิปวันเมื่อวานเนี่ยนะครับ
เก่าเก่า
มันก็เก่าเก่าไปแล้วและอย่างหนึ่งมันก็อย่างมากแค่ตำหนิ
อืม
อ่าฮะ
แต่คลิปที่เขาจะปล่อยที่ศาลเนี่ยมันถึงขั้นมีโทษถึงยุบพรรคมีขั้นถึงทำให้คนติดคุกติดตารางได้
อ
อืมื
ม เอาพูดขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมครับ มันมีแบบหลายด้านเหลือเกินนะ แผลเยอะพรุนขนาดนี้ และยังไงอ่ะรัฐบาลนี้จะอายุสั้นไหมเนี่ย
ก็ผมผมเรียนอะไรนะครับเกินสามเดือนนี่เก่งมากเลยครับ
สามเดือน
โอ้ย แล้วไหนจะเรื่องคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจอีกตกลงเนี่ยมีอยู่ในนี้ด้วยไหมครับ
มีหมดนะครับ
มีด้วยเหรอฮะ
คือตอนนี้ผมผมเรียนอย่างนี้ฮะ คุณทักษิณเนี่ยผมไม่ทราบว่ากุนซือท่านเป็นใครนะฮะ ท่านเป็นศัตรูกับคนที่เขามีเอกสารลับไปเยอะมาก
อ่า
มันเลยกลายเป็นว่าทุกคนรวมกินโต๊ะนักร้องเดิมทีเนี่ยมันกระจัดกระจายเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยนักร้องเขารวมกลุ่มกัน
ใช่
แล้วเขาก็สามารถทำเอาแชร์ข้อมูลกันคนนี้ไปร้องเรื่องนี้คนร้องเรื่องนี้มันจะเป็น
อืม ก็อย่างที่เราเคยคุยกันนะตอม อันที่หนึ่งเนี่ย ทะเลาะกับคุณเฉลิม
ใช่
คุณเฉลิมข้อมูลเยอะนะ
ถูกต้อง
อืม
อันที่สอง ทะเลาะกับลุงป้อมซึ่งเป็นมือประสานสิบทิศ
ถูกต้อง
ครับ
ท่านมีบารมีกับหลายคณะหลายกลุ่มหลายพวก
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นอันตรายแล้วก็ เป็นศัตรูกับเสรีเตมียเวท
เออ
แล้วก็ขณะเดียวกันมีจอมแฉ
อืม
ซึ่งแฉได้อย่างน่าเชื่อถือ ก็คือคุณจตุพร
จตุพร
ใช่
อืม
โอ้น่ากลัวค่ะ
อ่า
แม้แต่คุณหญิงยังบอกเลยว่าคุณหญิงเนี่ยรู้เช่นเห็นชาติสามารถขุดสุดขุดไส้คุณทักษิณออกมาได้อะ
อ้าวถ้าเป็นเช่นนี้แล้วนักร้องฮะแต่ดูเหมือนหลายคนก็บอกว่านักร้องนี่ก็ร้องกันหยุ่มหยิมเหลือเกิน mini heart นายกก็ยังจะร้องเลยส่วนนี้ถามจริงว่าจะจะรับไหมหมาย หน่วยงานอย่างกกตจะรับไหมว่าไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่ไม่ควร
คือคืออย่างนี้ฮะถ้าถ้าเป็นเรื่องผิดกฎหมายผิดตอนนี้สำคัญที่สุดคือบ้านเราปัจจุบันเนี่ยมันเรื่องจริยธรรมคำว่าจริยธรรมเนี่ยไม่ต้องถึงติดคุกติดตารางนะครับเป็นความประพฤติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความประพฤติเป็นเรื่องจริยธรรมเนี่ย
ครับ
มันก็ร้องได้ทั้งหมดการประพฤติเนี่ยประพฤติและกาลเทศะสำคัญสุด
อืม
ในการกระทำเรื่องกาลเทศะสำคัญสุดอันนี้มันก็กลายเป็นเรื่องจริยธรรมไป แล้วเรื่องบางเรื่อง
แปลว่า โทษที
ครับ
แปลว่าถ้าจะมองว่าหยุมหยิมก็ใช่แต่ถ้าจะมองว่าผิดจริยธรรมก็ใช่
ใช่
ก็ใช่
เหมือนกัน
ใช่เพราะคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยมันควรจะต้องรอบรู้เขาเขาถึงบอกไงคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องคัดคนที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์มีความรอบรู้ในด้านต่างๆนั้นคุณจะมาทำงานด้านนี้คุณก็ต้องรู้ว่าคุณแต่งเครื่องแบบปกติขาวเนี่ยคุณทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างอันนี้สำคัญที่สุดเรียกเรียกกาลเทศะกับจริยธรรมมันคู่ขนานกันเพราะต้องสิ่งพวกนี้ถึงแม้เราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็คุณปรินาเนี่ย แกไปถือหุ้นทั้งที่พ่อไอ้ไปซื้อที่ดินทั้งที่พ่อแกนั่นมา
แกบอกแล้วแกได้จากพ่อ
แกได้จากพ่อมาก็ยังผิดก็ยังผิดเลย จริยธรรมเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับเป็นเรื่องร้ายแรงและเป็นเรื่องมาตรฐานทางที่มันกำหนดไว้ชัดเจน
เอาละครับเพื่อคนที่ไขความลับของเราวันนี้ก็เปิดเผยข้อมูลออกมาสักขนาดนี้แล้วนะแม้ว่าบางอย่างเนี่ยเปิดออกมาวันนี้ไม่ได้จริงๆต้องไปเปิดให้ชั้นศาลท่านผู้ชมครับเป็นแบบนี้แล้วนี่แหละคือตัวอย่างของระเบิดเวลาในครม.อุ๊งอิ๊งหนึ่งครับถ้ารับเรื่องนะ เมืองไทยการเมืองเนี่ยสนุกแน่ท่านผู้ชมครับ
ตอบถ้าเป็นซีรีส์นะ มีสี่สิบตอนนะ
อืม
ถ้าตอนนี้พี่ดูถึงตอนแปดนะพี่ไปคว้าม้วนสี่สิบมาดูแล้วค่ะ
อ่ะหยิบตอนจบมาดูเลยแล้วกันสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเอาล่ะ
ไปหยิบม้วนสี่สิบมาดูเลย จะดูเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองดูทนไม่ไหวแล้วค่ะขอดูสี่สิบ
เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No censor.